หนึ่งในห้องนิรภัยที่จัดได้ว่าปลอดภัยที่สุดตั้งอยู่ในใจกลางเมืองที่มีคนพลุกพล่าน มีกำแพงคอนกรีตหนากว่าครึ่งเมตรกั้นเอาไว้ แต่ถูกเจาะรูเข้ามาปล้น คำถามคือทำไมโจรกลุ่มนี้สามารถทะลวงกำแพงคอนกรีตที่หนาขนาดนี้ได้ แถมยังหอบเอาทรัพย์สินเครื่องเพชรมูลค่ากว่า 700 ล้านบาทหนีหายออกไปโดยไม่มีใครรู้ตัวเลยได้อย่างไร คดีนี้นอกจากจะเป็นคดีการปล้นแห่งทศวรรษของเกาะอังกฤษแล้วเนี่ยยังเป็นคดีที่โจรเนี่ยดวงดีมากที่สุดคดีหนึ่ง กับเรื่องราวคดีปล้นทะลวงรู The Heist of Hatton Garden สำหรับเรื่องราวคดีปล้นที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านย้อนกลับไปในปี 2015 ครับ ที่กรุงลอนดอน เมืองหลวงของประเทศอังกฤษกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ที่ผมจะให้ทุกท่านดูเนี่ยนะครับ ก็คือในย่านหนึ่งครับ ย่านนี้นะครับมีชื่อว่า Hatton Garden ครับทุกคน Hatton Garden นะครับเป็นศูนย์กลางการค้าเพชร ค้าพลอยแล้วก็เครื่องประดับต่างๆเนี่ยที่เก่าแก่นับร้อยปีมาแล้วนะครับ ซึ่งในย่านนี้เนี่ยนะครับก็จะมีบริษัทค้าขายเครื่องประดับเครื่องเพชรต่างๆเนี่ยเป็นร้อยๆบริษัทเลยนะครับ แต่จุดเกิดเหตุนะครับที่ผมจะให้ทุกท่านดูเนี่ยคือตึกนี้ครับ อาคารที่มีชื่อว่า Hatton Garden เลขที่ 88-90 นะครับ อาคารแห่งนี้นะครับมันจะเป็นสำนักงานที่อยู่ทางด้านบนนะครับ แต่ด้านล่างชั้นใต้ดินเนี่ยจะเป็นธุรกิจหนึ่งครับ เป็นธุรกิจที่ไว้ให้เช่าตู้เซฟนะครับ ประชาชนคนทั่วไปเนี่ยใครก็สามารถมาเช่าตู้เซฟเพื่อเก็บทรัพย์สินของมีค่าของตัวเองไว้ได้นะครับ แต่ในเช้าวันหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าพนักงานเนี่ยก็ไปทำงานตามปกติครับ หลังจากเทศกาลหยุดยาวของประเทศอังกฤษที่หยุดยาวมาถึง 4 วันเต็มๆนะครับ เช้าวันนั้นเป็นเช้าวันอังคารครับ พนักงานคนหนึ่งนะครับก็เข้ามาทำงานที่ Hatton Garden ตามปกตินี่แหละครับ เขาก็เดินไปที่ชั้นใต้ดินนะครับที่เป็นห้องนิรภัยนี่แหละครับ แล้วภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับก็ต้องทำให้เขาตกตะลึงนะครับ เพราะข้างนอกเนี่ยมันไม่ได้มีร่องรอยการงัดแงะใดๆเลยนะครับ แต่ภาพที่อยู่ตรงหน้าของเขานะครับ กลับทำให้เขาอึ้ง ทึ่งแล้วก็เสียว ละมั้ง ภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้านะครับ กลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยครับ พนักงานคนนั้นนะครับ พบรูด้านข้างประตูตู้นิรภัยเนี่ยรูเบ้อเริ่มเลยนะครับ แล้วพอเข้าไปข้างในเนี่ยก็ต้องตกใจมากกว่านั้นนะครับ เพราะว่าตู้เซฟข้างในประมาณ 70 ตู้เนี่ยถูกรื้อแล้วก็ถูกงัดเละเทะหมดเลยนะครับ ที่น่าตกใจที่สุดก็คือผนังคอนกรีตที่มันหนากว่า 50 เซนติเมตรนะครับหรือครึ่งเมตรเนี่ยกลับมีรูโหว่ขนาดใหญ่มากๆอยู่นะครับ ซึ่งคาดว่าถูกคนร้ายใช้เครื่องบางอย่างเนี่ยเจาะเข้ามานะครับ พอเห็นดังนั้นเนี่ยพนักงานก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยทันทีเลยนะครับตำรวจเนี่ยก็มาถึงที่เกิดเหตุนะครับ มาถึงเนี่ยก็พยายามตรวจสอบหลักฐานทางนิติวิทยาก่อนเลยนะครับ แต่ก็ยังโชคร้ายนะครับที่ไม่พบพวกหลักฐานลายนิ้วมือคราบน้ำลายอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีเหลือไว้เลยนะครับตำรวจมาถึงนะครับตั้งคำถามว่าคุณเป็น ธุรกิจรับฝากสินทรัพย์ของผู้คนเนี่ยทำไมไม่มีสัญญาณเตือนภัย หรือทำไมสัญญาณเตือนภัยมันไม่ดังเลย ตู้นิรภัยถูกเจาะขนาดนี้เนี่ยมันไม่ดังได้อย่างไร ทีนี้ก็มีการตรวจสอบไปยังศูนย์ควบคุมสัญญาณเตือนภัยนะครับเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับศูนย์สัญญาณเตือนภัยนั้นนะครับแจ้งกับตำรวจมาว่าเฮ้ย มันมีอยู่วันหนึ่งนะครับที่สัญญาณเตือนภัยอ่ะมันส่งสัญญาณมาที่ศูนย์ควบคุมครับทางศูนย์ควบคุมเนี่ยนะครับก็ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบที่ Hatton Garden แห่งนี้แล้ว แต่เจ้าหน้าที่ที่มาตรวจนะครับเขาก็บอกว่าเขามาดูแค่โซนด้านนอก แล้วก็มันไม่เห็นว่ามีอะไรที่มันถูกงัด ไม่มีอะไรที่ดูผิดปกติอะไรเลย เขาก็คิดว่ามันเป็นสัญญาณที่ผิดพลาดเป็น false alarm อะครับ ก็เลยแจ้งว่ามันเป็นสัญญาณที่ผิดพลาดไป ไม่ได้เข้าไปดูข้างในว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริง ๆ ทีนี้นะครับตำรวจก็โอเค งั้นมาดูภาพกล้องวงจรปิด ปรากฏว่ากล้องวงจรปิดภายในอาคารนะครับโดนคนร้ายขโมยฮาร์ดไดรฟ์ไปครับทำให้ภาพข้างในอาคารเนี่ยไม่มีให้ดูเลยนะครับพอไม่มีข้างในให้ดูเนี่ยตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายนอกอาคารนะครับแล้วก็พบว่า 5 วันก่อนหน้านะครับก็คือคืนวันพฤหัสที่ 2 เมษายนปี 2015 ครับมันเป็นคืนแรกของวันหยุดยาวเทศกาลอีสเตอร์ของที่ประเทศอังกฤษนะครับซึ่งเขาหยุดยาวกันตั้งแต่วันศุกร์ถึงวันจันทร์เลยนะครับแต่ไอ้คืนที่เริ่มมีการเคลื่อนไหวเนี่ยก็คือคืนวันพฤหัสนะครับตำรวจเนี่ยครับเขาก็พบว่าเห็นคนหลายคนเลยนะครับลงมาจากรถตู้สีขาวคันหนึ่งครับคันนี้นะฮะแล้วก็มีบางคนนะครับแต่งตัวเหมือนคนงานก่อสร้างเลยใส่เป็นเสื้อเอี้ยมสะท้อนแสงสีเขียวนะครับโอ้โหโคตรคลาสสิกนะครับแล้วก็พบเห็นคนอีกหนึ่งคนนะครับแบกของบางอย่างอยู่ แล้วก็เดินมาทางบริเวณด้านหน้าของอาคารฮัตตันการ์เด้นแห่งนี้นะครับแล้วก็ทำท่าเหมือนจะหยิบกุญแจออกมาจากกระเป๋ากางเกงครับแล้วก็ใช้กุญแจนั้นไขประตูเข้ามาเลยตำรวจก็ตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยทำไมคนคนนี้ถึงมีกุญแจได้พนักงานในที่ฮัตตันการ์เด้นเขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับที่ใครที่ทำงานที่ฮัตตันการ์เด้นแห่งนี้เพราะว่ามันมีสำนักงานอื่นๆอยู่ด้วย คนที่ทำงานในนี้หลายคนก็มีกุญแจนั้นเหมือนกันนะครับทีนี้นะครับพอหลังจากที่คนคนนี้ชายชุดดำคนนี้เข้าไปด้านหน้าของอาคารฮัตตันการ์เด้นเนี่ยภาพมันก็ตัดหายไปเพราะว่าภาพวงจรปิดด้านในเนี่ยมันก็ถูกคนร้ายเนี่ยเอาฮาร์ดไดรฟ์ไปแล้วใช่ไหมครับไม่มีภาพด้านในหายไปทั้งคืนนะครับจนกระทั่งกล้องวงจรปิดด้านหน้าเนี่ยจับภาพให้เห็นอีกครั้งหนึ่งว่ามีกลุ่มคนร้ายนะครับออกมาจากอาคารในเช้าวันต่อมาครับทุกคนแต่ที่น่าสังเกตคือคนร้ายเนี่ยออกมาเหมือนแบบมันดูไม่ได้มีถุงไม่มีการขนของเหมือนไม่ได้มีการขนอะไรออกมาจากตึกนั้นเลยนะครับทั้งที่มันเหมือนถูกการปล้นไปแล้วใช่ไหมแต่หลังจากนั้นไม่นานครับวันต่อมาครับคืนวันศุกร์ที่ 3 เมษายนปี 2015 นะครับตำรวจพบรถตู้สีขาวคันเดิมนะครับกลับมาอีกครั้งในช่วงกลางดึกนะครับแต่ทีเนี้ยมีการขนของบางอย่างนะครับใส่ถังขยะที่ถังขยะใหญ่ๆที่มีล้อเลื่อนนะเข้ามาในตึกด้วยนะครับและเช้าวันถัดมานะครับก็เหมือนเดิมเลยแต่คราวนี้ มีการขนของบางอย่างหลายอย่างด้วยนะครับขึ้นในถังขยะอีกครั้งหนึ่งขึ้นรถตู้แล้วก็หนีหายออกไปนะครับจากการตรวจสอบของกล้องวงจรปิดนะครับคนร้ายเนี่ยแต่งตัวค่อนข้างมิดชิดเลยนะครับใส่ทั้งหน้ากากปิดบังใบหน้าแล้วก็เหมือนจะรู้มุมกล้องวงจรปิดตามท้องถนนด้วยนะครับทำให้ตำรวจเนี่ยยังไม่สามารถระบุใบหน้าผู้ต้องสงสัยได้เลยนะครับไม่เห็นหน้าค่าตาเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับแต่แล้วตำรวจนะครับเขาก็เจอเบาะแสสำคัญนะครับที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในการสืบสวนของคดีนี้ไปเลยนะครับนั่นก็คือย้อนกลับไปคืนที่คนร้ายจะกลับมาปล้นเป็นครั้งที่2นะครับก่อนการบุกปล้นครั้งที่2จะเกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงนะครับตำรวจนะครับเขาเห็นคน2คนแต่งตัวคล้ายกับโจรที่บุกมาคืนก่อนหน้าเลยมีคนนึงใส่ชุดที่เป็นเอี้ยมสะท้อนแสงสีเขียวๆนะครับส่วนอีกคนก็ใส่ชุดดำมานะครับเดินมาละแวกแถวอาคารแฮตตันการ์เด้นแห่งนี้นะครับแต่เดินไปเดินมาไม่นานนะครับก็เดินกลับออกไปตำรวจก็ดูกล้องย้อนกลับไปซิว่าเอ๊ะเขาเดินมาจากตรงไหนแล้วก็พบว่า2คนนี้นะครับหลังจากที่เดินมาเหมือนสำรวจที่แฮตตันการ์เด้นเนี่ยกลับไปขึ้นรถเก๋งสีขาวคันหนึ่งครับพบว่าเป็นรถเก๋งยี่ห้อ Mercedes-Benz สีขาวหลังคาสีดำโดดเด่นเป็นสง่ามากๆนะครับขับออกมาหลังจากที่2คนนี้เดินหายไปได้ไม่กี่นาทีนะครับผมตำรวจเนี่ยพอเห็นดังนั้นนะครับก็เริ่มสะกดรอยตามรถเบนซ์คันนี้นะครับแล้วก็พบว่ามันไปจอดอยู่สถานที่หนึ่งนะครับสิ่งที่พบคือผู้ชายคนหนึ่งเดินออกมาจากรถคันนี้นะครับแล้วก็พบว่าคนคนนี้นะครับคือเคนนี่คอลลินส์อายุ 75 ปีแล้วครับทุกคนตำรวจก็แบบเอ๊ะมันใช่เหรอวะนี่จะเป็นโจรจริงหรือเปล่าอายุล่อเข้าไป75แล้วนะตำรวจนะครับก็ไม่รอช้านะครับก็ไปตามสืบประวัติของเคนนี่คอลลินส์เนี่ยเพิ่มนะครับว่าไปพบเจอกับใครบ้างไปคุยกับใครบ้างนัดพบกับใครบ้างนะครับแล้วก็พบว่าก่อนหน้านี้นะครับเคนนี่เนี่ยได้มีการมาสำรวจบริเวณย่านแฮตตันการ์เด้นอาคารแฮตตันการ์เด้นแห่งนี้เนี่ยหลายรอบแล้วนะครับทำเป็นแบบว่าจอดรถเดินดูไปเดินดูมามองซ้ายมองขวานะครับหลายครั้งหลายคราวเลยครับแล้วก็มีการเจอเคนนี่นะครับที่ย่านแห่งหนึ่งนะครับมีการพบกับบุคคลหนึ่งพอตำรวจรู้ว่าเคนนี่ไปพบกับใครตำรวจก็ต้องตกใจมากกว่าเดิมอีกนะครับเพราะว่าคนที่เคนนี่ไปเจอคนนั้นมีชื่อว่าไบรอันรีเดอร์ครับไบรอันรีเดอร์นะครับถือว่ามีชื่อเสียงมากๆเป็นหัวขโมยชื่อดังเพราะอะไรรู้ไหมครับก่อนหน้านี้นะครับเมื่อปี 1983 ครับชื่อไบรอันรีเดอร์คนนี้นะครับเคยมีส่วนร่วมในคดีปล้นทองครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในเกาะอังกฤษมาแล้วครับซึ่งก็แน่นอนว่าในคดีนั้นเนี่ยไบรอันรีเดอร์ติดคุกมาแล้วนะครับและครั้งนี้เนี่ยไบรอันรีเดอร์ในวัยประมาณ70 กว่าๆเนี่ยก็ออกมาเหมือนจะทำการปล้นอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้นะครับนอกจากที่ไปเจอ2คนนี้นะครับตำรวจก็ตามไปพบว่ามีการเชื่อมโยงพบกับคนอื่นๆอีกนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยเรียกได้ว่าอายุ 60-70 เป็นแทบจะวัยคุณปู่ทั้งนั้นเลยนะครับบางครั้งเนี่ยก็มีการนัดพบกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับพบกันในร้านอาหารไม่พอนะครับพอตำรวจเห็นเขาไปเจอกันหลายรอบเนี่ยก็ส่งเจ้าหน้าที่สืบสวนไปคนหนึ่งครับเจ้าหน้าที่สืบสวนเนี่ยเขาก็ไปตั้งกล้องนะครับตั้งกล้องดูว่าเอ้ยมันคุยอะไรกันพอได้วิดีโอนั้นมาเนี่ยก็เอามาให้นักแกะภาษาปากอะมาดูว่าเฮ้ยไอ้กลุ่มเนี้ยมันพูดอะไรกันบ้างวะแล้วก็พบว่าอะไรรู้ไหมครับตำรวจนะครับเห็นกลุ่มคนนี้นะครับซึ่งมีหลายคนเลยนะครับคุยกันเรื่องของการปล้นที่เพิ่งไปทำกันมานะครับบางคนเนี่ยทำท่าเหมือนแบบฉันกำลังใช้ปั๊มเพื่อปั๊มอะไรบางอย่างแล้วก็ทำท่าแบบ ที่อะไรประมาณนี้นะครับเหมือนแบบเฮ้ยเหมือนคนแก่คุยกันโม้เรื่องที่แบบไปปล้นกันมาอะไรอย่างนี้เลยซึ่งก็ต้องบอกว่าไอ้ร้านที่พวกเขาไปคุยกันเนี่ยเรียกได้ว่ามันอยู่ไม่ไกลกับไอ้ที่เขาไปปล้นมานะก็คือย่านแฮตตันการ์เด้นนะครับเรียกได้ว่ามันเหมือนกับเป็นที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือแบบโคตรชะล่าใจเลยนะแต่เดี๋ยวมาดูต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นต่อนะครับตำรวจนะครับเขาก็ใช้เวลารวบรวมหลักฐานเนี่ยเพียงเดือนกว่าๆเลยนะครับไปไล่จับมาได้ทีละคนนะครับรวม6คนซึ่งยังไม่ครบทุกคนนะยังมีบางคนที่ยังไม่ถูกจับบางคนที่ตำรวจเข้าไปจับนะครับพบของกลางถูกซ่อนไว้ในบ้านพักเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับมีทั้งของกลางนะครับแบบเครื่องเพชรทองเงินสดต่างๆเนี่ยบางคนก็แอบไว้ในชั้นใต้ดินบ้างไปแอบไว้ตามซอกบันไดบ้างบางคนเนี่ยก็เอาไปฝังไว้ในใต้ดินของบ้านญาติอะไรประมาณนี้แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับเพราะว่ายังมีเหลืออยู่อีกหนึ่งคนนะครับที่ตำรวจยังตามจับไม่ได้นั่นก็คือชายที่เป็นคนไขกุญแจเข้าไปในด้านหน้าของอาคารตึกแฮตตันการ์เด้นแห่งนั้นนะครับตำรวจยังไม่สามารถจับได้นะครับแต่จริงๆหลังการปล้นไม่กี่วันนะครับตำรวจพบว่าเคนนี่คอลลินส์เนี่ยได้มีการนัดเจอกับชายคนหนึ่งในสวนสาธารณะครับตอนแรกตำรวจก็ไม่ได้มีอะไรที่ผิดสังเกตนะครับแต่ว่าที่มันแปลกคือเคนนี่คอลลินส์นะครับนัดพบกับผู้ชายคนนี้เป็นครั้งที่2ในรอบ1สัปดาห์นะครับตำรวจก็เลยเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะมันดูแปลกๆชายวัยกลางคนนัดพบกันมันจะเหมือนกับที่กลุ่มก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับแล้วตำรวจนะครับก็ไปตามสืบมานะครับแล้วก็พบว่าคนที่เคนนี่คอลลินส์ไปคุยด้วยวันนั้นก็คือไมเคิลจอห์นซีดนะครับตำรวจเนี่ยก็ไปตามสืบไมเคิลจอห์นซีดนะครับกว่า2ปีเลยนะครับพบว่าไมเคิลจอห์นซีดเนี่ยใช้ชีวิตแบบแปลกๆนะครับคือเรียกได้ว่าหาที่มารายได้ไม่ค่อยพบใช้ชีวิตแบบไม่ต้องทำงานแต่ว่ามีเงินใช้ได้ไงที่สำคัญคือไมเคิลเนี่ยไม่ใช้โทรศัพท์มือถือด้วยนะครับเรียกได้ว่าใช้ชีวิตแบบระวังตัวมากๆเลยนะครับทำให้ตำรวจเนี่ยใช้เวลามากกว่า2ปีเลยนะครับในการเก็บหลักฐานต่างๆนะครับและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับตำรวจเนี่ยเขาได้มีการวิเคราะห์ท่าเดินของไมเคิลซีดเนี่ยมันดันไปคล้ายกับคนคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์ปล้นในวันนั้นก็คือคนที่ไขประตูเข้าไปคนแรกนะครับไปวิเคราะห์ดูเนี่ยดูว่าการเดินการวางน้ำหนักเท้าเนี่ยมันคล้ายกับคนที่เดินอยู่ในกล้องวงจรปิดในคืนนั้นมากเลยนะครับสุดท้ายนะครับอย่างที่บอกว่าตำรวจใช้เวลานานมากเลยเป็นปีเลยกว่าจะรวบรวมข้อมูลได้แต่ก็ยังเป็นข้อมูลที่ไม่ชัดเท่าไหร่นะแต่ตำรวจเนี่ยตัดสินใจ เสี่ยงนะครับบุกเข้าไปรวบตัวไมเคิลซีดนะครับในห้องพักของเขานะครับแล้วก็พบกับอุปกรณ์หลอมทองในห้องพักนะครับพร้อมกับของกลางหลาย ๆ อย่างที่มันมาจากตู้นิรภัยที่ฮัตตันการ์เด้นในคืนนั้นนะครับมีทั้งโอ้โหเครื่องเพชรเครื่องประดับทองคำเงินสดนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับสรุปในคดีนี้นะครับมีคนถูกจับทั้งหมด 7 คนครับทุกคน 6 คนก่อนหน้านี้นะครับรับสารภาพกันทุกคนว่าเป็นคนที่มีส่วนร่วมในการปล้นครั้งนี้นะครับยกเว้นไมเคิลซีดคนเดียวนะครับที่เป็นคนสุดท้ายที่ตำรวจที่ตามจับมาได้ และก็ไม่ยอมรับสารภาพผิดด้วยครับทีนี้นะครับหลังจากที่เรารู้แล้วว่า คนร้ายเป็นใครนะครับทีนี้มาดูแผนการปล้นกันบ้างนะครับแผนการปล้นในครั้งนี้นะครับเริ่มมาจากคนที่ชื่อว่าไบรอันรีเดอร์หัวขโมยชื่อดังนั่นแหละครับไบรอันรีเดอร์วัย 75 ปีนะครับเป็น mastermind เป็นจอมบงการในแผนการครั้งนี้นะครับซึ่งเขาเนี่ยเหมือนอยากจะทำผลงานการปล้นครั้งนี้เนี่ยเหมือนเป็นการงานสุดท้ายก่อนสั่งลาอาชีพนี้เลยนะครับซึ่งไบรอันเนี่ยเขาก็รวบรวมทีมมาทั้งหมด 7 คนนะครับแหมชื่อไบรอันแต่ไบรอันนี้ไม่ใช่ 24 years old นะครับอันนี้ไบรอัน 75 years old นะครับไบรอันเนี่ยเขาก็รวบรวมทีมมาทั้งหมด 7 คนนะครับบุคคลที่มีหน้าที่หลักๆเนี่ยคนแรกก็คือไมเคิลซีเนี่ยนะครับไมเคิลซีนะครับพบว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญระบบอิเล็กทรอนิกส์เลยนะครับเป็นผู้ที่แบบเชี่ยวชาญเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยระบบนิรภัยเนี่ยเก่งมากๆ แล้วก็มีดีกรีเรียนจบมหาวิทยาลัยอะไรอย่างนี้เลยนะครับกลุ่มที่2นะครับอีก 2 คนเป็นเหมือนช่างเทคนิคนะครับเป็นคนที่เจาะกำแพง แล้วก็มีความรู้เรื่องการใช้อุปกรณ์ขุดเจาะโดยเฉพาะเลยนะครับสองคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าคนหนึ่งคือเทอร์รี่เพอร์กินส์อีกคนหนึ่งชื่อว่าแดเนียลโจนส์นะครับส่วนอีกคนหนึ่งก็คือเคนนี่คอลลินส์นี่แหละครับเคนนี่เนี่ยนะครับจะเป็นคนคอยดูต้นทางแล้วก็จะเป็นคนคอยขับรถหนีนั่นเองนะครับซึ่งไบรอันรีเดอร์เนี่ยนะครับเขามีการวางแผนว่าเอ้ยมันจะมีช่วงอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นเทศกาลอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นเทศกาลอีสเตอร์นะครับซึ่งมันจะเป็นช่วงวันหยุดยาวตั้งแต่วันศุกร์นะครับถึงวันจันทร์ 4 วันเต็มๆนะครับซึ่งเขาวางแผนว่าเอ้ยจะเข้าไปตั้งแต่คืนวันพฤหัสเลย เพราะว่าในคืนวันพฤหัสเนี่ยพนักงานที่เป็นรปภของที่ฮัตตันการ์เด้นแห่งเนี้ยก็จะไม่อยู่แล้วนะครับออกกะเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะลากยาวไปเลยตั้งแต่คืนพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์กลับมาเปิดทำงานอีกทีเนี่ยก็คือวันอังคารแล้วนะครับทำให้เขามีเวลาแบบโหเหลือเฟือเลยนะครับในการปล้นคืนแรกนะครับช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มของวันที่ 2 เมษายนนะครับไมเคิลซีดนะครับก็เดินเข้ามาจากทางถนนนะครับโดยแบกของบางอย่างเนี่ยเพื่อปิดบังใบหน้า เพราะว่าเขารู้ว่ามันจะมีกล้องวงจรปิดตามถนนในละแวกนั้นเนี่ยอยู่มุมไหนบ้างนะครับเขาก็เลยเหมือนยกของเนี่ยเพื่อมาปิดบังใบหน้าไว้นะครับโดยไมเคิลซีดเนี่ยนะครับเขาก็เข้าไปทางประตูด้านหน้า โดยใช้กุญแจจริงๆนั่นแหละครับแต่กุญแจที่เขาใช้ไขเข้ามาในประตูนั้นคืนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่ามันเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ก็ว่าได้นะครับว่ากุญแจนั้นเนี่ยไมเคิลซีดได้มาอย่างไรนะครับซึ่งตำรวจเขาก็ตั้งข้อสันนิษฐานว่ามันก็คงมาจากคนในนั่นแหละ แต่ว่าไม่สามารถหาหลักฐานจับใครได้เลยนะครับพอไมเคิลเข้าไปข้างในได้แล้วใช่ไหมครับไขกุญแจเข้าไปเนี่ยก็ไป เปิดประตูด้านหลังของอาคารแห่งนี้นะครับให้คนอื่นๆเนี่ยเข้ามาด้านในนะครับคนอื่นๆเนี่ยก็จะไปรออยู่ด้านหลังอาคารนะครับจะเป็นจุดที่เข้ามาทางบันไดหนีไฟนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากนั้นนะครับเขาจะขึ้นไปกันที่ชั้น 2 ของอาคาร Hatton Garden นะครับแล้วก็กดลิฟต์ขึ้นมาพอลิฟต์ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะตัดไฟลิฟต์ทันทีนะครับแล้วพอตัดไฟเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเขาเนี่ยนะครับก็จะปีนลงปล่องลิฟต์ลงมาด้านล่างนะครับตามภาพนี้นะครับถามว่าทำไมต้องทำแบบนั้นนะครับเพราะว่าห้องนิรภัยเนี่ยมันอยู่ชั้นใต้ดินใช่ไหมครับระหว่างทางที่พวกเขาจะลงไปเนี่ยมันมีทั้งประตูระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ถ้าลงปล่องลิฟต์ลงไปเนี่ยแล้วไปถึงชั้นใต้ดินเลยเนี่ยมันเป็นเหมือนการข้ามขั้นตอนระบบรักษาความปลอดภัยทั้งหมดไปเลยเหมือน skip ทั้งหมดไปเลยนะครับไปโผล่อีกทีเนี่ยก็คือชั้นใต้ดินแล้วนะครับแต่ว่ามันมีประตูเหล็กเป็นประตูบานพับเหล็กเนี่ยกั้นลิฟต์ไว้อยู่แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากเท่าไหร่นะครับพวกเขาก็งัดประตูเหล็กเนี่ยขึ้นมานะครับแล้วก็เข้าไปข้างในได้ทีนี้ก็ไปโผล่ในบริเวณโซนของห้องนิรภัยแล้วนะครับแล้วก็มันจะมีประตูเหล็กอีกอันนึงนะที่เป็นซี่ๆเขาก็งัดแบบง่ายๆมากเลยแบบว่าโอ้โหง่ายเกินนะครับพอเข้าไปข้างในเนี่ยพวกเขาจะมีเวลาอยู่ข้างในประมาณ60วินาทีเท่านั้นครับก่อนสัญญาณเตือนภัยมันจะดังขึ้นและอย่างที่บอกครับว่าไมเคิลซีดเนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เป็นคนดูแลเรื่องระบบสัญญาณเตือนภัยใช่ไหมครับเขาเนี่ยนะครับก็เป็นคนจัดการสัญญาณเตือนภัยไปตัดระบบสัญญาณเตือนภัยซะนะครับแต่หารู้ไหมครับว่าพอซีดเนี่ยนะครับตัดระบบสัญญาณเตือนภัยเท่านั้นเลยครับพวกเขาเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะมีข้อความเป็นข้อความสำรองนะครับถ้าระบบเตือนภัยมันถูกตัดมันจะส่งไอ้ข้อความนี้ไปให้กับศูนย์กลางควบคุมระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยนะครับพอมันส่งไปที่ศูนย์ควบคุมเนี่ยมันสัญญาณมันก็เตือนไปนะครับอย่างที่เล่าไปตอนแรกว่าเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์ควบคุมเนี่ยเขาได้รับสัญญาณเตือนนะครับแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยมาตรวจสอบที่อาคารแห่งนี้ด้วยแต่เจ้าหน้าที่คนนั้นเนี่ยแหละครับที่มาตรวจเนี่ยกลับตรวจแบบอาจจะลวกๆนะครับมาตรวจข้างหน้าดูแล้วเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็เลยคิดว่ามันคงเป็นสัญญาณที่ผิดพลาดเป็น false alarm นะครับทำให้เหมือนเป็นจุดที่โจรกลุ่มนี้โชคดีมากๆที่ไม่โดนจับได้ตั้งแต่คืนแรกแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยครับก็เรียกได้ว่าแทบจะไฟเขียวเลยก็ว่าได้นะครับไม่มีใครรู้ตัวเลยนะครับโจรกลุ่มนี้นะครับก็ใช้เครื่องเจาะผนังเนี่ยนะครับเครื่องใหญ่ๆเนี่ยเจาะเป็นรูนะครับ3รูนะครับใช้เวลาอาจจะไม่ได้นานมากเท่าไหร่นะครับเจาะเข้าไปเนี่ยประมาณครึ่งเมตรแต่ว่าพอเจาะเข้าไปนะครับก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นครับทุกคนคือสิ่งที่มันไม่อยู่ในแผนเนี่ยบางทีมันก็จะโผล่มาอะไรประมาณนี้นะครับคืออะไรรู้ไหมครับพวกเขานะครับใช้เครื่องเจาะเข้าไปนะครับแต่มันดันไปชนกับหลังตู้เซฟครับผนังตู้เซฟตู้เล็กที่มันตั้งอยู่ข้างในเนี่ยมันถูกติดตั้งไว้ติดกับกำแพงแล้วก็ติดกับผนังข้างบนไว้อย่างแน่นหนามากๆซึ่งพวกเขาเนี่ยนะครับก็รู้ตรงนั้นนะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันติดตั้งว่าหนาแบบแน่นหนาขนาดนี้เขาก็เลยเอาปั๊มแรงดันเนี่ยเพื่อผลักไอ้ตู้นี้ออกไปแต่ไอ้ปั๊มที่เขาเตรียมมาเนี่ยมันมีแรงดันไม่พอครับทำให้มันผลัก ไอ้ตู้นิรภัยที่มันติดตั้งไว้แน่นหนามากๆเนี่ยผลักออกไปไม่ได้นะครับทำให้เครื่องปั๊มแรงดันเนี่ยมันพังครับทำให้พวกเขาเนี่ยในคืนวันแรกเนี่ยไม่สามารถเจาะเข้าไปปล้นได้นั่นเองนะครับทีนี้พอมันเป็นแบบนั้นเนี่ยไบรอัน รีเดอร์ที่เป็นหัวหน้าแก๊งเป็นจอมบงการเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยจะล้มเลิกแผนการทั้งหมดแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับหลายๆคนเนี่ยก็พร้อมใจกันถอนตัวนะครับรวมถึงไบรอัน รีเดอร์ด้วยที่เป็นจอมบงการนั่นแหละครับก็ไม่เอาด้วยเหมือนกันนะครับแต่ถึงแม้ว่าจะมีการล้มเลิกแผนการไปแล้วนะครับแต่มันมีบางคนไม่ยอมแพ้นะครับเพราะว่าเหมือนคิดว่าแบบมันมาถึงขนาดนี้แล้วจะเอาให้สุดมันก็ต้องเอาให้สุดอะมาทีนี้นะครับก็เลยกลายเป็นการปล้นครั้งที่2นะครับในคืนที่2เนี่ยอย่างที่เล่าไปตอนแรกนะครับว่ามีเคนนี่คอลลินส์กับไมเคิลซีนะครับที่ขับรถ Mercedes-Benz สีขาวเนี่ยนะครับมาสำรวจอีกรอบหนึ่งมาสำรวจทำไมเพราะว่าเขามาดูว่าตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยไอ้รอบ Hatton Garden เนี่ยมันยังปกติดีหรือเปล่าพอเขามาดูเนี่ยมันก็ไม่ได้มีป้ายขึงว่าเป็น crime scene มีอะไรแบบตำรวจมาดูแล้วหรือเปล่าไม่มีเลยก็คือตั้งแต่คืนนั้นนะตั้งแต่เมื่อคืนก่อนนะไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลยนะครับทำให้พวกเขานะครับตัดสินใจลงมืออีกรอบนึงครับแต่ครั้งนี้เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีคนถอนตัวไปแล้วนะครับในคืนที่2นะครับมีคนตัดสินใจร่วมการปล้นครั้งนี้ทั้งหมด4คนนะครับก็คือมีทีมเจาะรู2คนก็คือเทอร์รี่เพอร์กินส์และก็แดเนียลโจนส์นะครับที่เป็นช่างเทคนิคนะครับ2ก็คือไมเคิลซีที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยนะครับส่วนคนที่3ก็คือเคนนี่คอลลินส์คนขับรถนั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้าที่พวกเขาจะกลับมาปล้นในคืนที่2เนี่ยนะครับมีการไปซื้อเครื่องปั๊มใหม่มาแล้วนะครับเป็นเครื่องปั๊มที่แรงกว่าเดิมนะครับเอาชัวร์เลยว่ายังไงผลักตู้เซฟไปได้แน่นอนและในคืนที่2นะครับก็เป็นคืนที่พวกเขาเจาะรูห้องนิรภัยได้สำเร็จนะครับแล้วก็ให้คนที่ตัวเล็กๆเลยเนี่ยปีนเข้าไปแล้วก็ไปงัดตู้เซฟกันข้างในนะครับผลเนี่ยออกมาว่ามีการงัดตู้เซฟไปประมาณ70กว่าตู้นะครับแล้วก็ขนเอาทรัพย์สินของมีค่าเพชรทองเครื่องประดับต่างๆเนี่ยขนใส่ถังขยะที่เป็นถังขยะเลื่อนอันใหญ่ๆนะครับแล้วก็เช้าวันต่อมาก็ยกขึ้นรถตู้ขับหนีหายออกไปนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าพวกเขาเนี่ยลงมือกันในคืนที่2ก็คือคืนวันศุกร์ใช่ไหมครับเสาร์อาทิตย์จันทร์3วันเต็มๆนะครับที่ไม่มีใครรู้ตัวเลยนะครับส่วนข้อผิดพลาดเนี่ยก็ต้องเรียกได้ว่าโจรกลุ่มนี้เนี่ยครับวางแผนก็เหมือนจะดีแล้วนะแต่ว่าไม่ได้วางแผนการหนีไว้ดีเท่าที่ควรนะครับทำให้มันมาพลาดจุดที่พลาดง่ายๆอย่างใช้รถตัวเองอย่างเงี้ยใช้รถตัวเองมาเพื่อสำรวจบริเวณใกล้เคียงอย่างเงี้ยทำให้ตำรวจเนี่ยตามตัวง่ายเลยเป็นรถ Mercedes-Benz สีขาวที่เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยอย่างที่บอกตอนเมื่อกี้ว่ามีการไปซื้อปั๊มแรงดันเครื่องใหม่ครั้งที่2การไปซื้อของเขาเนี่ยเขาก็ขับรถ Mercedes-Benz สีขาวเนี่ยไปซื้อแล้วก็ใช้ชื่อของ Daniel Jones ชื่อจริงๆของ Daniel Jones เนี่ยเอาไปซื้อที่ร้านค้าร้านหนึ่งนะครับทำให้ตำรวจเนี่ยตามสืบแบบโอ้โหง่ายเลยนะครับอย่างที่บอกว่าตำรวจใช้เวลารวบรวมหลักฐานแค่1เดือนเท่านั้นนะครับประมาณ1เดือนกว่าๆรวบรวมหลักฐานแล้วก็จับมาได้6คนนะครับนอกจากไมเคิลซีคนเดียวที่สามารถหลบหนีไปได้กว่า2ปีเลยนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ความผิดพลาดในการคุยโม้โอ้อวดกันนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกว่าเขามีการไปคุยถึงเรื่องการปล้นเนี่ยที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ชอบไปคุยโม้โอ้อวดกันแบบสนุกปากนะครับทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาใช้ตรงจุดนั้นเนี่ยแหละครับเอามาหาหลักฐานเอามาเชื่อมโยงกับผู้คนที่เกี่ยวข้องในคดีนี้นะครับ สรุปบทลงโทษทั้งหมดนะครับ แก๊งนี้นะครับถูกจับทั้งหมด 7 คนนะครับ แล้วก็ถูกตัดสินจำคุกตั้งแต่ 6 ถึง 10 ปีนะครับ mastermind อย่างไบรอัน รีดเดอร์นะครับหรือว่าจอมบงการเนี่ยติดคุกน้อยที่สุดนะครับ 6 ปี 3 เดือน เพราะว่าในคืนที่2เนี่ยเขาไม่ได้เข้าไปร่วมปล้นในครั้งนี้ด้วยนะครับ ส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็ 6-7 ปีนะครับ ยกเว้นคนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือไมเคิลซีดนั่นเองนะครับ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยนั่นเองนะครับ ที่ไม่ยอมรับสารภาพกับเรื่องที่ทำไปนะครับทำให้เขาเนี่ยนะครับถูกตัดสินจำคุกนานที่สุดในกลุ่มนี้นั่นก็คือเป็นระยะเวลา 10 ปีนั่นเองนะครับ ส่วนของที่ขโมยไปเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ข้าวของเครื่องเพชรทองคำเครื่องประดับต่างๆ ที่ขโมยไปในคืนนั้น มูลค่ารวมๆกว่า 14 ล้านปอนด์ครับทุกคน หรือถ้าตีเป็นไทยก็ประมาณ 700 ล้านบาท ตำรวจตามคืนมาได้ 4 ล้านปอนด์ครับ ประมาณ 200 ล้านบาทเท่านั้นครับ อีก 520 กว่าล้านบาท ไม่เคยได้คืนมาจนถึงทุกวันนี้เลยครับทุกคน ประเด็นก็คือทรัพย์สินที่มันหายไปที่ถูกขโมยไปเนี่ยมันไม่ใช่ของบริษัทที่รับฝากสินทรัพย์แห่งนี้นะครับ แต่มันเป็นของประชาชนคนธรรมดาที่เก็บหอมรอมริบใช้เงินตัวเอง แล้วก็เอามาฝากไว้ที่ตู้นิรภัยแห่งนี้นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยเหตุการณ์ปล้นครั้งนี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรเลยนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็มีผู้คนหลายคนนะครับที่ต้องเจ็บปวดกับความสูญเสียในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นการปิดคดี The Heist of Hatton Garden ไปนะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์แชร์ Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคดีต่อไป สวัสดีครับ